หลังจากที่จังหวัดสงขลานะคะมีการคลายล็อกดาวน์ประกาศให้มีการสามารถเดินทางข้ามระหว่างจังหวัดได้ ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรการคลายล็อกเฟสที่สามของทางด้านศูนย์สบคล่าสุดนะคะทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการวางแนวทางการปฏิบัติสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าออกระหว่างจังหวัดค่ะยังคงปฏิบัติตามแนวทางที่สคบกำหนดก็คือการผ่อนคลายการวางมาตรการเฟสสามนะคะซึ่งผู้เดินทางจะต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคแล้วก็ผ่านการตรวจคัดกรองจากด่านตรวจควบคุมโรคซึ่งสามารถเดินทางได้โดยที่ไม่ต้องไปขออนุญาตเหมือนก่อนแต่ก็ยังคงมีข้อจำกัดการเดินทางเข้าออกจังหวัดค่ะก็คือจะต้องกักตัวที่บ้านหรือว่าโฮมควอรันทีนเพื่อสังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันเฉพาะผู้ที่เดินทางมาจาก เก้า จังหวัดฟังดีๆนะคะประกอบด้วย กรุงเทพ นนทบุรี สมุทรปราการ เชียงใหม่ ชลบุรี ปทุมธานี ภูเก็ต ยะลา และก็ปัตตานี ยกเว้นกรณีเดินทางผ่านจังหวัดดังกล่าว ระหว่างทางไม่ต้องกักตัวเพื่อแสดงอาการ ส่วนผู้ที่จะเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะค่ะ เรื่องนี้ทางด้านของจังหวัดสงขลาระบุว่ายังอยู่ระหว่างการวางแผนกำหนดขั้นตอนและก็มาตรฐานจากสำนักงานขนส่งจังหวัดที่จะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้ และก็ยังคงมาตรการให้ประชาชนทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่นอกบ้านเรือนค่ะ